นี่
กางเกงน่ะกางเกง
โอ้นะโอ้
อุ๋งอิ๋งมีกางเกงตัวอื่นบ่
รีแลกซ์
เป็นกางเกงตัวใหญ่กว่านี้ที่แบบว่าบอนบ่สวยสิไหม บอนไปเอามาให้น้องยืมดู
น่าจะโอเค
ไปบอนไปเอามาก่อน
มันคู่หน่อยว่ะได้นี่
บ่น้อย ใส่ได้แม่นต้องแบบว่าเขาบ่มีทางเลือกเขาต้องใส่ได้เลยตีนจังหน่อย
เห็นไหมได้ตอนนี้ไหม เก่า
พอดีนั่นแหละ
เออ คือแล้ว
โหแก่ตัวนี้
มันบ่แม่น
เฮ็ดตีนดำๆมาเนี่ยเพราะว่า
ตีนดำเลยได้จ้ะ
ตีนดำอีกเห็นมันแบบว่าเข้าไปอันนั้นมา
ไปเลี้ยงควาย
ไปเลี้ยงว่ามาสินะ
ผ่านการเดิน
เออ
อ๋อหนูก็ว่าตีนดูดำเลย
เออคุกดีอีกคุกดีอีก นี่ละนี่ละรอดนี่ละอีหลาย่างไปย่างมาก็เออย่างไปย่างมา
เออไปเตะ
เออ
จ้าจ้าจ้า
แต่งแล้วไงอุ้งอิงเมคอัพแต่งให้แล้ว
ใช่ นี่ก็น่าสงสารล่ะจ้ะ เพราะว่าบ่งามน้ำเขาโปโลเลย
เลือกเขาชาอ้ายเนาะ
ตอนนี้ขี้ไล่ไปก่อนย่ำมือแรงงามลูก
ทำไมบ่
เราเป็นดาราคืนเดียว
โอ๊ย ถ้าต้องคืนแม้ว่าคืนเดียวจัง
ทุกคืนก็ได้
ทุกคืน คืน
เรื่องเขาทรายมันเป็นยัง
เป็นนางเอกน่ะนุ๊กไปเป็นนางเอกร้อง
เอากันนี่นางเอกแท้อยู่
ก็นางเอกบ่ได้หนู
เขาบอกคู่กับหนูหนูมันว่าผสมหนูเป็นเด็กกับโปโล
เออ
มือเต้านี่ถืออย่างเนี้ย
ต้องถือผู้นั้นผู้นี้ว่าให้ว่าบ่เหมาะสม เป็นเด็กกับโปโล เป็นเด็กบ่งาม
เฮ็ดหยังงานมือเต้าเฮ็ดหยังในงานอ่ะงานใครงานนะ
มันก็ตามหน้าตาผมได้ลูก
เฮ็ดหยังแน่มื้อเช้าเนี่ย
เดี๋ยวสิให้ไปว่า
เฮ็ดอันนั้นแน่ปลูกสวนแน่เก็บทานคูขี้คุ้ยขี้งัว กวนห้อนอีกล่างถ้วยบ่แม่นจะแบบ
บัดนี้ไอ้ไดมอนด์ก็บ่มากบัดนี้
โอ้
อันนั้นมันไปเปลี่ยนเสื้อเลย
ครับ ครับ
เปลี่ยนเลยอุ้งอิงเดี๋ยวว่าเปลี่ยน
พ่อโจก็สิเป็นบ่สาวนี่พ่อโจก็สิเว้าถูกหนูได้บัดนี้ว่าหนุ่ม
บ่แม่น
บ่แม่น
นี่ชาวบ้านมาบอกเอง
แต่พอโจก็ไอ้ยองหนูได้บัดนี้
ไปเลยก็เลยอยากได้เพลงใหม่เป็นเพลงนี้
แม่นให้
เพลงยังก่อน
ให้พ่อหักหนูแม่